ตอนนี้นะครับทุกคน5 ทุ่มคือแบบแฟนหิวมาม่าอีกโอ้ยปวดหัว ใครเป็นมั่งแฟนใครเป็นมั่งโอ้ย ต้อง ทำมาม่าอีกแล้วเนี่ย ตามมารีวิวนะครับ
ทำกันนี้ได้
โอ้ย
ทำอันนี้ก็ได้
อันไหนได้บ้าง
ทำอันนั้นก็ได้เลยนี่ก็ได้
อันไหนอ่ะอันไหนได้บ้าง
อ่ะว่าไงครับวันนี้ น้องกิ๊กเข้าครัว
อันไหนใส่หม้อไหน
น้ำหม้ออยู่ในนี้ลูกหม้อขาหม้ออยู่ในนี้นะคะเอาคุณหญิงกิ๊กทำ นี่ค่ะ
อันไหนได้คะ
คุณหญิงกิ๊ก
อันนั้นน่ะหม้อ
นี่เหรอคะ
ค่ะหม้อ
มันไม่ไหม้เหรอแม่
ทำ
สเตนเลสที่เอาอย่างดีๆสิลูก
อันนี้มันชอบปุอ่ะ
นั่นไงมีเยอะแยะลูก
กิ๊กทำมาม่าเป็นปะ
อันไหน อันนี้ไม่ได้วันนั้นเราทอดไข่แล้วมัน
ไม่ใช่เอานี้ก็ได้ลูกอันนี้ก็ได้อะ
เอา
นี่อย่าล้างอ่ะ นี่ก็ได้สเตนเลสลูกนะล้างน้ำเปล่าทีก็ได้เอาเดี๋ยวแม่เปิดแก๊สให้
อืม อืม
อืม
อยู่ในราวไฟแช็กมันขี้ลืมอ่ะลูก
อืม
ถ้าหาไม่ได้ก็ต้องเอาตัวนี้ช่วย
ไฟแช็ก
อันนี้อันดับแรกคืออะไรล้างจานเหรอ
ไป ล้างหม้อก่อน
ลูกสาวแม่เก่งไม่มีทำมาม่า
เฮ้ยหม้อนี้ก็ดีนะเหมือนแบบเกาหลี
อันนี้สเตนเลสสเตนเลส นั่นน่ะลูกเปิดแก๊สอะไรเนี่ยเอาน้ำตรงนี้สิลูก
สรุปแม่เป็นคนดำเนินรายการแทนนะ
นี่แม่ก็เป็นห่วงอยู่นั่นแหละ
ไหนแม่
จริง <laughs> บอกให้ทำแม่ก็ยังเป็น
ไหน ไหนแก๊สอยู่ไหน
แม่ก็เป็นห่วงอยู่นั่นแหละ
ใช้ไหนอันนี้ได้ใช่ไหม
ยังทิ้งไม่ได้ลูกแย่ นั่นนะเปิดแก๊สก็ได้ลูกนะ
แก๊สนี้ก็ได้
เฮ้ยเปิดแก๊สเป็นอ่ะเก่ง
พอแล้วลูก
นี่ใคร ฉันคือใคร ฉันคือใคร แม่หนูทำเองก็ได้
นี่มันทอดไข่เจียวแม่เป็นห่วง
โอเคครับ
บอกว่าลูกเขาก็ยังตามแม่อยู่นะ
วันนี้เราจะใช้ตัวนี้นะ
อ่านปะเนี่ย
Hot Chicken
แม่อะไรไม่สะอาด นี่ล็อกนี้มาม่านะคะคุณหญิงขามีเยอะแยะค่ะอ๋อไปไหนแล้ว
ไม่ค่ะเราจะกินมาม่าเกาหลีอ้าว
นี่ล็อกเนี้ย
อ๋อ
อันนี้ได้
เวลาหาอะไรก็นี่ลูกนะนี่ล็อกแม่ค่ะกาแฟอยู่ตรงนี้
เอาเปิดได้ไหมน่ะแล้วไม่
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่
เอา แม่ระวังนะมันทิ่มหน้านะระวังนะ
ล็อกนี้กระทะค่ะลูกเครื่องครัวค่ะ
ค่ะดีค่ะอันนี้รายการใครคะเนี่ย
นี่นะนี่นะไอ้นี่ล็อกจานนะนี่ล็อกถ้วยกลมๆนะ
เออ
ค่ะค่ะค่ะ
ลูก
เปิดยังไงเนี่ยสอนหน่อยสิ
ฝาสิมาฝามาฝาไม่เคยเอาสายไปพันอย่างนั้น
เปิดไง นี่เหรอ
ทำไม
กรองน้ำไปก่อน มาม่าเวลานี้คือ
คืออะไรมาม่าต้องใช้น้ำกรองด้วยเหรอ
กรอง ช่วงใช้น้ำกรองใครเขาใช้น้ำประปากรอง
นี่
ฉันไม่ใช้น้ำประปาทำกับข้าวนะคะ
ทำครัวทำบ่อยๆดี
โอ้โห
ไปก่อนนะจ๊ะ
เดี๋ยวเอาให้ลูกเดี๋ยวเอาให้นะขออาหารเหรอลูกโอ้โหขออาหารเนี่ยให้กินให้กินให้กิน
จะกินก้านไหม
กินหมดอะ
เส้นกลัวเส้นมันอืดเอาเส้นออกก่อนได้ปะ เราต้องเอาเส้นออกก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเส้นมันอืดโอ้ยร่อน
อาหารแยกกินไหมเนี่ย เดี๋ยวลูกนะ ลูกไม่เอาทัพพีเหรอลูก
ไม่เป็นไรแม่ เราต้องให้น้ำมันน้อยกว่านิดนึงนะจ๊ะ
ลูกต้องข้าวต้มให้
โอ้ยตัด
มา ทำไมอะลูก
ต้องรอก่อน
จะได้กินไหมครับตัวนี้
ได้กินสิ รอก่อนฉันว่าน้ำมันเยอะไป
ไหนดูสิก็เนี่ยทัพพีที่ตักออกลูก ยากอะไร
นี่พระพีเนี่ยตักออกลูก
นี่ไงทัพพี เนี่ยทัพพีกลมเนี่ยตักออกลูก
ตักออกไว้ไหน
ตักออกเนี่ยเอาใส่
เอาไปทิ้ง ไม่ต้องหนูจัดการเองไหม
เออ ทำไปนี่ดีนะ มันเต็มเอาตายเลย <laughs> ต้มกี่ห่อนะ
ห่อเดียวอ่ะ
ห่อเดียวห่อใหญ่จ้า ไกลบ่คมเลยเด้อ ขายใกล้ๆเลยตอน
โอ้โหเธอ
อันนี้ผงอะไรวะฮะ
คิดอะไรที่เป็นกระป๋องมันชิ้นใหญ่เนี่ย
แล้วทำไมมันกระจายอย่างนั้นนะ
อาหารแมว
นี่มันไม่ใช่ผงนี่มันคือแป้ง
เอา มันคือแป้ง หรือว่ามันคือ เสร็จแล้วครับ น่ากินไหม น่ากินไหมเพราะว่ามันจะเผ็ดมากปะวะ
ไม่เผ็ดเลยมันจืดมากเพราะเธอใส่น้ำเยอะ
ชืดอะไรน้ำไม่เยอะเลยเนี่ย
เก๊กลกสีชมพูลูกแม่ล้างก็แม่แยกเลยถ้วยหนึ่งถ้วยจานหนึ่งจานอ่ะ
โอเคครับ ได้เวลามาชิมฝีมือของ
แม่เปิดตะกร้าสีชมพู
น้องกริกแล้วนะครับผม นี่หน้าตาเป็นไง ดูดีไหมเชีย ว้าวเลยไม่ใช่ไม่เชีย
กินนม
โอเคมาชิมก่อนผ่านไม่ผ่านนะ ผักก่อน
เธอเป็นไงเผ็ดปะ
ใช้ได้ใช้ได้ เผ็ดอยู่เผ็ดอยู่ เผ็ดอยู่นะครับ ใช้ได้อร่อย
ลูกนอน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 ลูกนอนนะลูกจะได้กินนมอ๋อนอนแบบนั้นเลยลูกนอนงั้นลูกกินนมไม่ได้ลูกอู้ตื่น
อ่า
นอนลูกนอนนอนนะ
อร่อยอร่อย เส้นก็
อ๋อเป็นของลูกเดี๋ยวเอาให้ลูกอยู่นี่
กำลังดี อือหือ อร่อยเหลือเกิน
จะป้อนให้กินลูกดิ นะลูกไอ้ไม่ป้อนใคร
<coughs> ไส้กรอกมั้ง อื้อหือ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวป้อนยาอีกนะตื่นขึ้นมาฉันตักให้
อร่อยเลย <laughs> ไส้กรอก
ป้อนยาเคยกิน
อร่อยไหมเธอ อร่อยจนต้องร้อง
ไส้กรอกอร่อยอยู่แล้ว
อ้าว
นอนก่อน
อร่อยไหม
อร่อยครับอร่อย
เอาดีๆ
ผ่านผ่านผ่าน
อร่อยมากปะ
จานนี้10คะแนนก็ให้
อ๋อใช่ดูสิ
เก้า
เอาแม่ ดึงดึง
สัก8แล้วกันครับ
อุ้ยทำไมอ่ะ
พอได้พอได้
ทำไมถึงให้น้อยอ่ะ
พอได้ พอได้แสดงว่าโอเค
อืม ทำไมถึงให้น้อยอ่ะ
เส้นรู้สึกว่ามัน นิ่มไปหน่อย
โอ้ย โอ้ยมันเยอะมันเยอะ
บอกว่ามีทุกที่ในกิ๊กนี่ในห้องน้ำก็มีมันฝนตกนะพอฝนตกมันก็จะขึ้นมาจากดิน ไม่ใช่มีที่นี่ที่เดียว แม่กวาดวันรู้กี่รอบ นอนนะ นอนบอกนอนฉันไม่ได้หลับกับเธอ
อืม อร่อยครับคุณผู้ชม รสชาติแบบว่า เหมือนผมทำมาม่าตอนประมาณป.4 อ่ะ
ไม่ตายแล้วไม่เอาไม่เอา
เอ้า
อิ่มอิ่ม
มันเผ็ดไหม เราปิดประตูนั่นปะวะ
อร่อยครับ
มันเผ็ดไหมเธอ
เผ็ด
เผ็ดเหรอ
อืม
อร่อยเหรอเผ็ด
ยังเผ็ดอยู่
อ๋อมันจิบอยู่นะ
ไหนชิมซีฝีมือฉัน อืม อร่อยอะเนี่ย โหเข้มข้นกำลังดีเลยอ่ะ
ฮะขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ได้ใส่น้ำเยอะไปเลยนะเนี่ย
โอ้โห
เนี่ยเขาเรียกว่ากำลังดี
แล้วตักน้ำออกมา
ก็เอาก็เราต้องวัดปริมาณไง
นี่อ๋อใส่ตอนแรกยังไม่ได้วัดต้องวัดทีหลัง
โอ้โห
อืม
ไม่ขอหาแต่ ของก่อน
เส้นก็นุ่ม
ให้นะนอนก่อนนะ
อืม
พรุ่งนี้ฉันต้มข้าวต้มป้อนยาย
เต็ม10 ให้เท่าไหร่คะแนนตัวเอง
เอาไปเลย10 คะแนน
อือหือ ขี้โม้
อ้าวคือลองเปิดมาครับ
<laughs> อืมไส้กรอกอร่อยจริง
อ้าวเฮ้ย
<laughs> มาม่าก็อร่อย นิดนึงนิดน้อยไส้กรอก
กินแต่ไส้กรอกไป
อ๋อ แต่ไส้กรอกอันนี้มันเป็นชีสแบบสองอาอย่างอ่ะมันเป็นชีสส้มกับชีสธรรมดามันจะมีแบบเปรี้ยวๆหน่อย
อืมไม่ใช่ของซีพีเนาะ
อืม ยี่ห้ออะไรไม่รู้ลืมแล้ว ถ้าสปอนเซอร์เข้าจะไม่ลืม
ยี่ห้ออะไร
ลืมแล้ว ปิดคลิปงานรายการตัวเอง
ผมคิดว่า
ปิดคลิปยังไงถ้าพูดเดี๋ยว
ผมคิดว่า
คุยกับผู้ชมเนี่ย
อร่อยมาก จบแล้ว
<laughs>
<laughs> เหรอ ต้องพูดว่าอะไรไหนสอนหน่อยดิต้องพูดว่าอะไร
ไม่สอนนะต้องคิดเองดิ
อยากรู้ไงคนเชี่ยวชาญเขาพูดยังไงกัน
ว่าเช่นอยากให้คนมาดูเยอะๆหรืออะไรแบบเนี้ย
เราเช่นเราพูดยังไงอ่ะเราพูดตัวอย่างประโยค
ก็เช่นอยากขอบคุณคนที่เข้ามาดูนะคะ
อือหือ
ลองเอาไปกินอะไรเงี้ย
บอกเขาไปเนี่ยว่ารสอะไร
บอกถ่ายซองอยู่แต่ก็ไม่รู้ว่ารสอะไรอ่ะ
เออ เอา ไปลองกินกันนะคะ
ไปแล้ว ไปแล้วครับคุณผู้ชม
อืม
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกด Subscribe กันด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย